ทดสอบปลูกกะเพรา ใน แผ่นปูน ที่ทะลุ ต้นกะเพรา งามดีมากครับใบใหญ่ นี่ครับ ขึ้นมาใบใหญ่ ถามว่าทำไม กะเพราจึงขึ้นมา ในซอก แผ่นปูนได้ เพราะว่าใต้ปูน มีทราย และมีดินบ้าง ที่รากกะเพรา นี่ครับที่รากกะเพราจะอยู่ได้ และมี ซาก ใบไม้แห้งๆที่ ย่อยสลาย ด้วยจุลินทรีย์ในดิน จุลินทรีย์จะมีอยู่ทุกที่ ถ้าเรา ลดลาดน้ำเขาก็ดินมีความดินหรือหินทรายข้างล่างนี้มีความชื้น ก็จะย่อยสลายเศษซากหญ้าใบไม้ ที่หล่นๆกลายเป็น อาหารของพืชทุกชนิด และ ทำไมจึง โตได้ เพราะว่าการรดน้ำ ทรายนี้ได้ ไม่เก็บน้ำไว้ สามารถไหลซึมผ่านได้ง่าย รากของพืชผัก ที่ขึ้นมา ก็จะ ไม่ถูกทำลาย ด้วยเชื้อโรค บางชนิดที่ เป็นตัว ก่อโรคแก่พืช เมื่อน้ำไม่ขัง พืชก็จะงาม รากไม่เน่า ส่วนใหญ่ปลูก ไว้ในดินเหนียว จะเกิดปัญหา พืชรากเน่า ใบออกจะเหลือง และ หล่น ต้นก็จะโทรม ไม่เหมือนการปลูก ในพื้นปูนแบบนี้ เขาไม่มีโรค ที่เกิดจาก รากเน่า ฉะนั้นการปลูกพืชจึงสังเกตว่า ต้อง ไม่มีน้ำขัง โดยเฉพาะพื้นที่ดินเหนียว แต่ถ้าเป็นพื้นที่ดินร่วนปนทรายก็ไม่ค่อยมีปัญหา เพราะน้ำจะไม่ขัง แต่ จะไม่ค่อยมีสารอาหาร อันนี้ เป็นพื้นที่ดินเหนียว จึงมีแร่ธาตุและสารอาหารจากพืช จากเศษหญ้าใบไม้ต่างๆ ที่ร่วงหล่น กันมานานๆ ก็จะเป็นอาหาร ให้พืชนำมาใช้ โดยไม่ต้องใส่ปุ๋ยแม้แต่น้อย อันนี้ไม่เคยใส่ปุ๋ยนะครับ เขาโตโดยธรรมชาติกะเพรา ทดลองดูครับ ถ้ามีดินเหนียวเราก็เอาทราย หรือดินร่วนปนดินดินทราย ไปคลุกเคล้า ก็จะทำให้ดินไม่ ขังน้ำ ทำให้รากพืช ได้รับ เชื้อโรค หรือเชื้อโรคที่ไม่ดีมาเกาะ กินทำลายรากพืช ก็จะงามแบบนี้ครับ แบบกะเพรา ต่อไปเขาจะแตกกิ่ง ใหญ่ มากขึ้น ก็ลอง นำไปปรับใช้ดูครับ